สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ นำเพื่อนๆนะครับ มารับชม ไม่ได้เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ แต่กำลังจะ มีวิธีการมา แนะนำเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือเป็นบ่อปลานะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะคลองไส้ไก่นะครับ ที่ขุดขึ้นมานะครับ แล้วลงออกซิเจนไว้นะครับ นี่นะครับ มีออกซิเจนนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องกรองน้ำนะครับ ทั้งหมดก็ลงทุนในราคาอยู่ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ สวยงามด้วยนะครับ ปลาที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ เป็นปลาทับทิมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเลี้ยงอยู่ในบ่อดินนะครับ จะ ไม่ค่อยโตนะครับ ผมก็ใช้วิธีการจับขึ้นมานะครับ ประมาณไซส์ประมาณ 5 ขีดนะครับ แล้วก็นำมา เลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ ที่มีไว้อยู่แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนท่านใดนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดจะเลิกเลี้ยงปลาคาร์ฟหรือว่าปลาสวยงามนะครับ หันมาเลี้ยงปลาทับทิมก็ได้นะครับ เราสามารถ ถ้าเกิดไซส์ เราลงเลี้ยงจนเป็นไซส์ใหญ่ได้นะครับ เป็นโลนะครับ เราก็นำขายตามร้านอาหารได้อีกนะครับ ทั้งสวยงามทั้ง มีประโยชน์นะครับ กินได้ต่างหากนะครับ นี่ครับ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีบ่อปลาอยู่แล้วนะครับ แล้วจะเปลี่ยนแนวนะครับ นี่ โตเร็วมากครับ นี่ครับ ถือว่าโตเร็วมากนะครับ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ปลูกทุกอย่างที่กินนะครับ กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ทั้งสวยงามนะครับ และรับประทานได้อีกนะครับ เหมาะครับ บ๊ายบายครับ